การเติบโตแซงหน้าคนอื่นไม่ได้หมายถึงการแข่งขันแบบทำร้ายใคร แต่คือการพัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคง และโดดเด่นกว่าเดิมนี่คือสามวิธีเติบโตแซงหน้าคนอื่น ที่สามารถเริ่มทำได้ทันที หนึ่ง เรียนรู้เร็วและลงมือทำก่อน คนทั่วไปมักใช้เวลามากกับการรอ พร้อมก่อนแล้วค่อยเริ่ม แต่คนที่แซงหน้าคนอื่นคือคนที่เรียนรู้ระหว่างทำ อ่านหนังสือฟังพอดแคสต์ดูคอร์สออนไลน์ให้เร็วและทดลองใช้ความรู้เหล่านั้นทันที เรียนรู้เร็ว คือการเรียนรู้เร็วไม่ได้หมายถึงการเรียนแบบเร่งรีบแต่หมายถึงการเลือกเรียนในสิ่งที่จำเป็นที่สุด ณ เวลานั้น และเอาไปใช้ทันที เคล็ดลับ ไม่ต้องรู้ทุกอย่างก่อนเริ่ม เรียนเฉพาะสิ่งที่ช่วยให้เริ่มต้นได้เช่นอยากเริ่มขายของออนไลน์เรียนแค่พื้นฐานการตั้งร้านกับการเขียนโพสต์ให้ขายได้ ใช้วิธี Microlearning แบ่งการเรียนเป็นช่วงสั้นๆ วันละ หนึ่งพันสองร้อย นาทีแทนที่จะเรียนยาวๆแล้วลืม ถามให้เร็วค้นให้ไว เวลาสงสัยอะไรอย่าปล่อยให้คาใจใช้ ChatGPT Google หรือถามคนที่รู้ทันที ลงมือทำก่อน คือการลงมือทำก่อนคือการไม่รอให้พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ใช้ความรู้เท่าที่มีเริ่มต้นแล้วค่อยพัฒนาไปเรื่อย ฮ่าฮ่า ตัวอย่างง่ายๆ อยากทำ YouTube เริ่มอัดคลิปด้วยมือถือธรรมดาธรรมดาแล้ว ค่อยพัฒนาเนื้อหาและตัดต่อทีละนิด อยากเขียนบทความเริ่มเขียนใน Facebook หรือ Medium โดยไม่ต้องรอให้เก่งภาษาไทยหรืออังกฤษเต็มร้อย ทำไมสำคัญ คนส่วนใหญ่ติดอยู่กับคิดเยอะแต่ไม่ทำทำให้โอกาสผ่านไป การลงมือทำคือการเรียนรู้ที่ดีที่สุด เพราะคุณจะได้เจอปัญหาจริงแก้จริงและเก่งขึ้นเร็วมาก วิธีเริ่มต้นแนวทางนี้แบบง่ายที่สุด เลือกหนึ่งทักษะที่คุณอยากพัฒนา เช่นการพูดต่อหน้าคนการขายออนไลน์หรือการเขียน หาข้อมูลเบื้องต้น หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ไม่เกินนี้ ลงมือทำสิ่งเล็กๆ ภายใน สาม วันเช่น อัดวิดีโอ หนึ่ง นาที เขียนโพสต์หนึ่งโพสต์ ลองขายของสักชิ้น วิเคราะห์ผลลัพธ์แล้วปรับปรุงทันที เรียนรู้เร็วไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างแต่ต้องรู้ในเวลาที่ถูกต้อง ลงมือทำก่อนเริ่มต้นจากเล็กๆแล้วค่อยพัฒนาไปเรื่อย ฮ่าฮ่า เมื่อรวมกันคุณจะเติบโตแซงหน้าคนอื่นที่ยังรอความพร้อมอยู่เสมอ สอง จัดการเวลาแบบคนที่ประสบความสำเร็จ เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันแต่คนที่แซงหน้าคนอื่นมักรู้จักเลือกใช้เวลากับสิ่งที่ให้ผลลัพธ์สูงสุด ใช้หลัก แปดสิบ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่ทำให้ผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกโฟกัสที่งานสำคัญแทนงานด่วน เทคนิคเสริม ตั้งเวลาใช้โซเชียลมีเดีย จัดตารางรายวัน มีเป้าหมายประจำวัน ใช้หลัก แปดสิบ ยี่สิบ Pareto Principle แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลลัพธ์มักมาจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่เราทำ วิธีใช้จริง เขียนรายการงานที่ต้องทำในแต่ละวัน วงไว้เลยว่า สองงานไหนที่ถ้าทำสำเร็จจะส่งผลมากที่สุดกับเป้าหมายของเรา ทำสองงานนั้นก่อนเสมอ แม้จะยากหรือไม่น่าสนุก วางแผนเป็นรายวันและรายสัปดาห์ ไม่ใช่แค่ To Do List คนที่สำเร็จไม่ใช่แค่จดสิ่งที่ต้องทำ แต่รู้ว่าจะทำอะไรเวลาไหน กำจัดตัวดูดเวลาออกไป โซเชียลมีเดียการดูซีรีส์การคุยนอกเรื่องอาจดูเล็กน้อย แต่รวมกันวันละหลายชั่วโมง คนที่ประสบความสำเร็จรู้ว่าต้อง ควบคุมสิ่งรบกวน ไม่ใช่ปล่อยให้มันควบคุมชีวิต ทำสิ่งสำคัญที่สุดตอนพลังงานสูง เวลาที่เรามีแรงที่สุดเวลาที่ควรใช้ทำสิ่งยากที่สุด ส่วนใหญ่คือช่วงหนึ่งสามชั่วโมงหลังจากตื่นนอน ทบทวนและปรับปรุงทุกสัปดาห์ ทุกวันอาทิตย์ลองถามตัวเองดังต่อไปนี้อะไรที่ทำให้ได้ผลดีในสัปดาห์นี้ อะไรคือสิ่งที่เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ สัปดาห์หน้าจะโฟกัสอะไรเป็นอันดับหนึ่ง เวลาเท่ากันแต่ผลลัพธ์ต่างกันขึ้นอยู่กับการเลือกทำสิ่งสำคัญก่อน และกล้าตัดสิ่งไม่จำเป็นออกไป คนที่ประสบความสำเร็จไม่ทำทุกอย่างแต่ทำเฉพาะสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตได้ สาม สร้างจุดแข็งที่ไม่มีใครเหมือน ในโลกที่แข่งขันกันสูงใครมีจุดแข็งเฉพาะตัวจะโดดเด่นทันที หาความถนัดของตัวเองให้เจอ ผ่านการลองผิดลองถูก แล้วฝึกจนเชี่ยวชาญเช่นสื่อสารดีเขียนเก่งคิดเชิงกลยุทธ์ และอื่นๆ ยิ่งจุดแข็งคุณผสมกับความรู้เฉพาะทางยิ่งมีโอกาสเติบโตแบบไม่มีใครลอกเลียนได้ จุดแข็งคืออะไร แล้วทำไมต้องไม่เหมือนใคร จุดแข็งความสามารถที่คุณทำได้ดีและทำได้บ่อย โดยไม่ฝืนตัวเอง จุดแข็งที่ไม่เหมือนใคร คือการผสมผสานความถนัดความสนใจ และประสบการณ์ของคุณจนกลายเป็นตัวตนที่โดดเด่นและหาใครมาแทนไม่ได้ ตัวอย่างจริง คนหนึ่งอาจพูดเก่งเข้าใจเทคโนโลยี ชอบช่วยคนกลายเป็นโค้ชสอนเทคแบบเป็นกันเอง อีกคนอาจรักการเขียน ถ่ายรูปเก่ง สนใจแฟชั่นกลายเป็นบล็อกเกอร์ที่มีลายเซ็นเฉพาะตัว วิธีค้นหาจุดแข็งในตัวคุณ ใช้คำถามทรงพลัง อะไรที่คุณทำแล้ว ไหลลื่น เหมือนเวลาไม่เดิน คนอื่นชมคุณเรื่องไหนบ่อยที่สุด คุณทำอะไรแล้ว คนอื่นทำยากแต่คุณทำง่าย หรือจะลองให้ฉันช่วยวิเคราะห์จากข้อมูลก็ได้แค่เล่าชีวิตมาคร่าว ฮ่าฮ่า พัฒนาให้กลายเป็นจุดแข็งเฉพาะตัว เอ ฝึกจนเชี่ยวชาญ ไม่ใช่แค่พอใช้ได้ ทักษะอะไรก็ตามหากคุณฝึกสม่ำเสมอหนึ่งสองปีมันจะกลายเป็นขอบเขตที่คนอื่นเข้าไม่ถึง หนึ่งวันแค่หนึ่งชั่วโมง สามร้อยหกสิบห้า ชั่วโมงปีมาก พอจะเก่งกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในเรื่องในเรื่องหนึ่ง บี ผสมจุดแข็งหลายอย่างเข้าด้วยกัน ลองคิดว่ามีอะไรบ้างที่คุณทำได้ดีแล้ว เอามารวมกัน เช่น พูดเก่งตลกเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ ออกแบบเก่งเข้าใจธุรกิจเป็นขยันมาก มีระเบียบเป็นโค้ชด้านวินัย และเอาจุดแข็งไปสร้างโอกาส ใช้จุดแข็งสร้างคอนเทนต์เปลี่ยนจุดแข็งเป็นสินค้าหรือบริการ สมัครงานหรือเสนอตัวในบทบาทที่เหมาะกับจุดแข็งของคุณ จุดแข็งที่ไม่มีใครเหมือนพลังลับในการเติบโตแบบไม่มีใครตามทัน ไม่ใช่แค่รู้ว่าคุณเก่งอะไรแต่ต้องกล้าหยิบมันมาใช้ และกล้าพัฒนาให้แตกต่างจากคนอื่น